ดูหน้าตาดิสังขยา
เปลือกยาก เฮ้ย เปลือกกินได้ไหม
ได้ดิ
เฮ้ยเปลือกมันที่อร่อยเจ๊มันจะมันๆตัดทั้งเปลือกเลย
เออมันจะหนึบหนึบ โอ้โหเป็นไง
เปลือกมันไม่แข็งจริง
อ่าเปลือกมันนุ่ม
นี่อืม
แล้วเนื้อมันก็มันด้วยฟักทองอ่ะ
ใช่ อืมอร่อยอร่อย
ได้ ได้เรื่องเลย
อืม
สวัสดีค่ะมาพบกับพี่เจี๊ยบในช่อง Hwanjeab Channel วันนี้
วันนี้จะทำอะไรอลังการอีกไหมเนี่ย
ไม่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 ก็ปกติทั่วไปเป็นฟักทองสังขยา ฟักทองเรามีสองลูกอันนี้เป็นฟักทองที่เราปลูกเองนะฟักทองมาจากไร่สุพรรณบุรีใครปิดวะเอาแม่ปิดแน่เลยอ่ะนี่สองลูกเป็นฟักทอง
อ่ะนี่ โอ้ยฟักทองดูเนื้อนี่
ดูดูดูเนื้อลูกนี้ดิเนี่ยเห็นปะโห
ดูจากจุกดูจากจุกวันนี้เราก็เลย
จะมาทำสังขยาฟักทองเดี๋ยวเราจะวอร์มซึ้งไว้ก่อน
อ๋อ วอร์มให้มันอุ่นๆไว้
ตอนเวลาผสมส่วนผสมทั้งหมดแล้วใส่ฟักทองแล้วเราก็นึ่งได้เลย
มาถึงวิธีการทำขั้นตอนส่วนผสมแต่ฟักทองสวยจริงชอบชอบ
เห็นไหม
อ่าวิธีแรกคืออะไรเอ่ย
เลยน้ำกะทิน้ำกะทินี้พี่เจี๊ยบใช้ครึ่งโล เยอะเนี่ยเลยอ่ะ
อ้าวจะรู้ว่าคุณไหมเนี่ย
ใส่กะทิครึ่งโล
อันนี้หัวใช่ไหม
อันนี้หัว
อ่าใส่หัวกะทิครึ่งโล
ใส่ไปเลย
อืม
อันนี้เป็นอู้หางกะทิ
ใส่หางกะทิไปอีกครึ่งเดียวพอมั้งอ่ะ
หางกะทิสักสองถ้วย
หางกะทิสองถ้วยตวง ใส่เข้าไป
พอ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ไข่ลงไปไข่ไก่พี่เจี๊ยบจะใช้หกฟอง
โอ้
เอาให้แบบว่ามีรสชาติไข่เต็มๆเลย
อืม อ่ะ มือระวังไข่เสียนะง่ายๆเองนะแค่เอากะทิตีกับไข่เนี่ย
ใช่ มันจะมีความยากตรงที่ว่าสังขยามันจะขึ้นหรือเปล่าอ่าแล้วก็ตีก่อนตีให้มันเข้ากัน ตีให้ไข่กับกะทิเข้ากัน
คนตัดให้ขึ้นฟูอ่ะเอาง่ายๆ
ยิ่งฟูเขาบอกว่าหน้าหน้าไข่มันจะฟู
ยิ่งฟูมันยิ่งน่ากินเวลาเรานึ่งออกมาแล้วสังขยานี่ทำยากไหมจริงๆแล้ว
ถ้าตามความจริงทำยากพี่พี่เจี๊ยบเคยทำพังมาแล้วรอบนึง หน้าไม่ขึ้นหน้ามันจะเป็นแบบหน้านิ่งมากเลยอ่ะเป็นเป็นเนื้อเดียวกันอ่ะเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำตาลน้ำตาลนี้ใช้ร้อยแปดสิบกรัมน้ำตาลปี๊บ
เป็นปึกเป็นปึก ไม่หวานมากใช่ไหม
เดี๋ยวมาลองชิมอีกรอบนึงเพราะว่าเราใส่กะทิเยอะเพราะว่าตอนแรกที่ใส่ร้อยแปดสิบกรัมคือฟักทองหนึ่งลูก
เดี๋ยวแล้วก็เพิ่มไข่ลงไปด้วยทีนี้ก็ละลายน้ำตาลแล้วก็ตีเข้าไปเรื่อยๆ
อันนี้ต้องใช้เป็นวิธีการขยำเพราะว่าถ้าตีมันจะตีไม่ได้เราต้องขยำก่อน
พอขยำให้น้ำตาลละลาย
ถูกต้องแล้วค่ะ
ล้างมือยังอ่ะ
ล้างแล้ว
โอเค
ขยำให้น้ำตาลละลาย
บีบน้ำตาล
เหมือนเราต้องคิดถึงว่าเราโมโหผัวต้องบี้ให้มันละลาย
เดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไร
บี้บี้น้ำตาลบี้น้ำตาล
โอ้ ละลายน้ำตาลให้มันเข้ากับไข่แล้วก็กะทิซะน้ำตาลจะพอเปล่าไม่รู้เนี่ย
สูงกว่า ก็ไม่นี่ไงเราซื้อมาเนี่ยยังเหลืออยู่เป็นอันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าว
อ๋อเป็นน้ำตาลมะพร้าวเลยแล้วใช้เป็นน้ำตาลโตนดได้ไหม
ใช่ ได้ได้หมดอันนี้มันจะเป็นกลิ่นหอมเป็นมะพร้าวไง
อ๋อพอเราใช้
ถ้าใช้เป็นน้ำตาลโตนดก็กลิ่นน้ำตาลโตนด
เราใช้น้ำตาลอะไรสังขยาเราก็จะเป็นกลิ่นนั้นเพราะฉะนั้นเราก็สมควรเลือกที่มันเข้ากันไอเรื่องหวานน่ะน้ำตาลปี๊บมันจะหวานไม่ไม่ไม่แหลเหมือนน้ำตาลทราย
เดี๋ยวพอน้ำตาลละลายก็จะใส่เกลือไปประมาณหนึ่งช้อนชาตัดความหวาน
อืม โอเคนี่ละลายแค่หมดแล้วนี่แล้วเดี๋ยวก็ต้องมานั่งตีต่อ
ตีต่อให้มันฟู
ตอนนี้มันยังไม่ฟูนี่แค่ผสมเข้ามันละลายเฉยๆอ้าวขั้นตอนต่อไปใส่อะไรเมื่อกี้เราเพิ่มน้ำตาลทรายแดงไปหน่อยแล้วไอ้น้องโต๊ะอะไรเนี่ยรอแป๊บนะเฮ้ย
ใช่ เพิ่มน้ำตาล เอ้ย
ไอ้นี่เผลอไม่ได้เลย
นี่ใส่เกลือตัดความหวาน
ใส่เกลือ
ตัดอีก
ไม่เอา
พอแล้วเอามึงตัดขนาดนี้ก็แดกเกลือเหอะ อ่ะอันนี้ก็คือวิธีการทำให้มันฟูใช่ไหม
ตี แล้วก็ตี
ฟู อ่ะตรงนี้ก็ทำให้ฟูพี่ช่วยไหมมาเดี๋ยวหลานตื่น เดี๋ยวขั้นตอนนี้พี่ทำเองเพราะว่ามันต้องใช้แรงเยอะเดี๋ยวเมียข้อมือหัก
เสร็จแล้วดีกว่า
วิธีการทำให้กะทิกับไข่มันฟูเพราะถ้าไม่งั้นมันจะไม่ฟูเคยทำแบบไม่ตีแม่งไม่ฟู
หน้านิ่งมากเลยอ่ะ หมายถึงฟักทองอ่ะเวลาทำออกมาแล้วอ่ะ
อ๋อ
โอเคเดี๋ยวมาดูตอนที่พี่ชาติเขาตีจนเสร็จสมบูรณ์แล้ว
Two thousand years later.
ว่าไงคะ ถึงไหนแล้ว
นี่มาดูนี่เห็นไหมน้ำมันจะรู้สึกแบบ
ฟ่องเลยอ่ะ
มันจะเปลี่ยนสีมันจะเปลี่ยนมันจะข้นมันจะใสที่เขาให้ตีคนโบราณสงสัยมันจะเป็นเพราะเหมือนไข่เจียวมั้งไข่เจียวยิ่งตีมันก็ยิ่งฟู
ใช่แต่ว่าไข่เจียวอ่ะตีตีต้องตีตอนกระทะร้อนๆใช่ไหม
อืมอันนี้มันนึ่งไงเราก็เลยต้องตีนี่ตีมาสิบกว่านาทีละพอเวลาเรามันเริ่มได้ที่อ่ะฟองมันจะขึ้นง่ายมากเลยเนี่ยเวลาเราตีอ่ะตอนแรกฟองยังไม่เยอะขนาดนี้
แล้วก็ทอดไป มือไวมากเลย นี่ เดี๋ยวก็พัง
<laughs> ช้าช้าเส้นมันยืด
ไป เราไปเทใส่ฟักทองกันดีกว่า
ไปเดี๋ยวเราไปกรอกใส่ฟักทอง
A few inches later.
อ่ะ หยอดลงไปในรูที่เราผ่าแล้วเอาเม็ดออกฟักทองเราเม็ดออกหมดแล้วนะ
เม็ดออกมาแล้ว
แล้วก็ล้าง อันนี้ใส่เต็มเลยไหมหรือว่าแค่ครึ่งอ๋อ
นี่พอเพราะเดี๋ยวเนื้อมันจะฟูขึ้นมา
มันจะเพเยอะขึ้นมาหน่อยหยอดลงไป โอเคแค่นี้พอใช่ไหม
ใช่
อ่า
แต่ลูกเนี้ยเนื้อเนื้อโคตรเยอะเลยอ่ะ
อืม อ่ะแล้วอันนี้ทำไงอ่ะทิ้งเหรอ
ไม่ก็เดี๋ยวใส่ไม่ต้องปิดถ้าปิดอันนี้ไว้อ่ะมันจะไม่ระอุ
ปิดฝา มันจะไม่สุกเหรอ
ใช่
เอาวางไว้ข้างๆให้มันนึ่งมันสุกไปพร้อมกัน
วางไว้ข้าง ใช่
แล้วก็ไปปิดตอนสุดท้าย
บางทีอ่ะเวลาเรากินใช่ไหมตัวสังขยาจะหมดก่อนฟักทองเราก็ใช้ฟักทองที่เราทำแยกไว้อ่ะมา
อืม อ่ะแล้วก็ยกใส่ซึ้งชั้นล่างก่อน มีสองชั้นโอ้โหควันให้โหลเลยแล้วฟักทองลงมาชั้นหนึ่ง มาแล้วก็เอาฝามาวางไว้ฝาฟักทองแล้วก็ชั้นที่สอง วางไม่ได้ว่ะติดตูด
จริงดิ
จริงลูกนี้มันสูงมั้งเอาลูกเตี้ยมาอืมโหทุลักทุเลมากวุ่นวาย
จานอ่ะร้อนแล้วอ่ะ
อ่าอันนี้น่าจะวางได้ อ่ะโอเคอันนี้วางได้พอดี อ่ะเคลียร์พื้นที่ไว้หน่อยเพราะว่าเราจะต้องใส่อีกใช่ไหม
ใช่
อันนี้คือ
ถ้วยสังคติ
ที่เราที่เราเหลือเราก็ใส่ถ้วยไปเลยถ้วยเดียวไม่น่าพอแล้วเยอะไป วางไปเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
ลงมาแล้วเหรอ
ใช่นี่ไงเห็นปะ
อ่า โอ้โหมันใหญ่จัดถ้วยไม่พอลงนะ
ก็ปิดฝาทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเราค่อยมาดูว่ามันสุกหรือไม่สุก
แล้วเปิดไฟ
ไฟกลาง
โอเคปิดฝาไว้เดี๋ยวมาเจอกันนะจ๊ะ
One hour later.
ได้ไว้นี่ทำไม
มาดูก่อนมาดูก่อนผ่านไปแล้ว
อ๋อเงี้ยม
ผ่านไปแล้วสิบห้านาที
โอ้โห
ชั้นที่อยู่ข้างบนเห็นปะ
ฟักทองก็
อุ้ย
อุ้ย
นาย
อุ้ยปุดปุด
เห็นไหม อ่าดูฉัน
เป็นไงนี่ยังไม่สุกเหรอ
ยังเนื้อไม่เห็นเลยเมื่อกี้มันปุดขึ้นมา
ข้างล่างไม่ต้องดูหรอกเพราะว่าดูจากข้างบนก็รู้เหมือนกันเห็นไหมบอกแล้วว่าไม่ต้องดูหกหมดแล้วข้างบนอ่ะ
มันละอุมันละอุ
เออค่อยๆนึ่งไป
จะดูจะดูน้ำว่าน้ำมันแห้งเปล่า
อ๋อแห้งไหมเมื่อกี้
อืมใช้ไฟกลางแบบให้มันละอุใช่ให้มันละอุขึ้นมา
ค่อยๆให้มันละอุ ตอนนี้มันได้กี่นาทีแล้ว
สิบห้านาที
อ๋อโอเครอเดี๋ยวรอดูตอนครึ่งชั่วโมงตอนเสร็จเลย
ใช่
Two hours later.
ดูข้างล่างก่อนเนาะดูชั้นล่าง
ดูสิ ดูสิ บึ๊บ เฮ้ยทำไมไม่เป็นตัว
เหมือนน้ำมันลงเฮ้ย
อืม
เฮ้ยมันดึงดิ้งดิ้งดึงอะแสดงว่ามันยังใช่ไหม
มันยังไม่เป็นตัวเลย
นี่มันเป็นอยู่นะ
เหรอ
คุณมาดูฝั่งนี้ดิที่เขาฉีกไว้เพราะว่าน้ำมันอายความร้อนอะน้ำอะมันหยดลงไปไง
อ๋อ โอเค มันก็เลยทำให้เละๆนี
เฮ้ย่ยัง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 ใช่เดี๋ยวขอดูฟักทองเนื้อฟักทองนะเพราะว่าเนื้อฟักทองน่าจะสุกแล้วแหละ
โอ้โหสุกแล้วแหละ
อุ้ยอุ้ย
ซ่อมลงไป คือน้ำทะลักเลยน้ำทะลักเลย
ทะลัก
ซ่อมลงไปหายเลย
อืมเนี่ยไม่น่าเราไม่น่าเอาน้ำเอาจานลงดูดิ
อ๋อให้น้ำทิ้งไป
ใช่
ดูดิน้ำเต็มจานเลยทำให้ฟักทองมันเละ
ถ้าเกิดน้องๆทำน้องๆไม่ต้องเอาอะไรวาง
ไม่ต้องเอาจานรองนะจ๊ะเอาฟักทองวางไปบนซึ้งเลย
ใช่ เดี๋ยวเราจะแทงอันนี้ด้วยอันนี้ก็เป็นน้ำ
อืมอ่า
มา
ตอนนี้สุกแล้ว
ใช่
แต่ก่อนอื่นที่จะเอาไปให้คนอื่นชิมอ่ะพักให้เย็น
ใช่มันต้องพักทอง
อ่า อุณหภูมิมันเซ็ตตัว
ใช่มันเย็นเวลาตัดผ่าไปให้เขาชิมอ่ะมันจะได้สวยเพราะว่าเราเคยทำมาแล้วมันแตกมันเละมันกินมันมันมันดูไม่น่ากินอ่ะไป
อืม โอเค อ่ะอันนี้เอามาให้เย็นก่อน
เดี๋ยวเราเอาจะเอาชั้นล่างก่อนเพราะว่าเนื้อชั้นบนมันหนาเราจะทิ้งไว้อีกหน่อยนึง
เอาแล้วถ้าฉันรักเธอ
ฉันรักเธอเราก็มีกันอยู่สองคนนั่นแหละ
อะไร
พี่ชายเนี่ยอะไรกัน
โห แต่มันสุกแล้วนะครับทุกคนนี่ชั้นเนี้ยเนื้อนี่ปูดออกมาแล้วทีนี้ก็เหลือแค่เอามาผึ่งให้มันเย็นโห
นี่ ใช่ แต่ก็ เนี่ยคุณดูดิมัน
สวยมาก
เหมือนมันมันออกอะเราใส่หัวกะทิเยอะเห็นปะ
อืมมันกะทิออกเลยไม่เป็นไรเราก็ทิ้งให้เซ็ตตัวให้เย็น
ใช่อันนี้เรา
แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาไปเสิร์ฟ
เสิร์ฟให้คนในบ้านกินกัน
โอเครู้เรื่อง อ่ะถึงไหนละ
คุณดูดิมันแตกอะมันยังร้อนอยู่เลยอะ
มันยังร้อนยังไม่ระอุอ่ะ
อืม
ทำไมมันเหลวอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
มันน้ำมันเยอะไปเปล่ากะทิมันเยอะไปเปล่า
ใช่ น่าน่าจะ
ไข่มันน้อยสภาพเนี้ย
แต่พอเป็นแบบนั้นนะเห็นปะ
อืมนุ่มในถ้วยนี่นุ่มเลยแต่ในฟักทองอ่ะ
เฮ้ยแต่ อุ้ยมันร้อนนี่หว่า
เออ มันยังร้อนอยู่เลย
มันร้อนนี่หว่า นี่นี่
เป็นลาวาเลยอ่ะ
เดี๋ยว ถ้าไม่งั้นอันนี้เราทิ้งไว้ให้เย็นก็ได้เพราะอันนั้นมันแลมันร้อนอ่ะก็ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวมันก็เย็นเดี๋ยวมันก็เย็น อือดูดิ นี่ดิ
ดิ้ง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 
A few moments later.
อ่ะไหนดูนี้หน้าตาได้ยังไง
เละ
สังขยาหรือสังขะเละ
สังขยารวมกัน
สังขะเละ
ก็ไม่ฟังไงที่เขาบอกแหมมึงทำเละเป็นสังขยาเลยอ่ะ
อ๋อ
ดูดิ มันร้อนอยู่อ่ะแล้วทีนี้มันก็เลยไหลออกมากองรวมกันหมดเลยอ่ะ
มันก็เลยกลายเป็นสังขยา
เป็นน้ำเละเทะเลยอ่ะ
เออ
มันไม่เป็นเนื้อแข็งๆเหมือนที่เขาทำกันอ่ะ
ใช่ ให้อากูชิมก่อนเลยเออ
มา
เอาไป
ลาวานะดูนี้เหมือนขี้ไม่อยู่ไหม
มามามาอากูมาอากูมา
เอามา นี่มาลองชิมดิอ่ะพี่ว่าหน้าตาเหมือนอะไร
กินได้อยู่
เฮ้ยรสชาติเป็นไงเงียบ
รสชาติได้
รสชาติได้แต่หน้าตาไม่ได้
อย่าไปมองมันมากบางครั้งกินไปเถอะ
เออเห็นไหม นี่เขาเรียกว่าให้กำลังใจ
มันเละมากเลยนะ
เออ
บางครั้งอะไรบางอย่างหน้าตาดีแต่มันกินไม่อร่อยมันก็มีเยอะ
เนาะเออเห็น
อ๋อ
เราอย่าไปเลือกเยอะ
ไหมเห็นไหม
อันนี้หน้าตาทุเรศแต่พอกินได้อะ
ไปเลือก อืมไม่
เออพอกินได้
มันไม่ทุเรศหรอก
อร่อยอ่ะกินไปฟักทองเนื้อเป็นไงนี่ฟักทองต้นที่สุพรรณนะ
นี่เรามี ต้องส่งเนื้อได้ไหม
หวานชื่นใจมันดี
มัน
ฟักทองหนึบเลยอะ
เนื้อ
มันมัน
เนื้อหนุบ
ฟักทองเนื้อมันแน่น
เนื้อแน่นมาก
รสชาติได้หมดแล้วไป
มาลองก่อนฮะ
ไปปรับปรุงทำไง
ให้มันแข็ง
ให้มันแข็ง
ให้มันแข็งให้มันแข็งคือโอเค
อืมอ๋ออีกลูกหนึ่งน่าจะอร่อยแม่มาลองนี่อ่ะแม่ลองชิมดูหน้าตาดิสังขยา
เจอค่ะ เฮ้ย เปลือกกินได้ไหม
ได้ดิ
เฮ้ยเปลือกมันที่อร่อย
ได้
เออมันจะหนึบหนึบ
เจ๊มันจะมันมันเจ๊ไปกินแต่เนื้อมันก็ไม่ไม่
เปลือกมันหนึบใช่ไหม
อันนี้หนูล้างสะอาดเอาฝอยถูฟองน้ำถู
เลย
ต้องตักตักทั้ง
แล้ว
โอ้โหเป็นไง
เปลือกเลย
เป็นไงเป็นไง
เป็นไงครับ
เปลือกมันไม่แข็งจริง
อ่าเปลือกมันนุ่ม
นิ่ม
อืม
แล้วเนื้อมันก็มันด้วยฟักทอง
ใช่
อืมอร่อยอร่อย
ได้ ได้เรื่องเลย
อืมถ้าตามร้านที่เขาขายทั่วไปนะมันจะหวานเจี๊ยบ
มันจะแข็ง อ๋อหวานเจี๊ยบหวานจัด
แล้วมันจะแข็งด้วย
อันนี้มันหวานน้อย
อ่า
หวานน้อย
หวานเบาหวานเบา
แล้วก็ แต่มันไม่เป็นตัวมันเละๆอ่ะ
ใช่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 
อ่ะไหนลองชิมบ้างดิ
มา เชฟชาติ
กระดาษ
อันนี้โคตรเละ
เวลาถ้ากินเหล้า
อันนี้เหมือนอันนี้เหมือนไข่น้ำ <laughs> มันไข่ตุ๋นน่ะหน้าตาไม่น่ารับประทานเลยหน้าตาไม่น่ารับทานเลย
ชี้ ชี้มาชิมฟักทองดิลูก
เฮ้ยทานได้
ชี้มาชิมฟักทองดิ
บอกว่าคนเราอย่าไปมองคนที่ภายนอก
อ้าวอ้าวทำไมมันเล่น
เป็นไง
รสชาติคือสังขยาเลย
เอาลูกเอง
มันมันไม่แข็งไง
ไอ้เจี๊ยบทำขนมอะไรทำสาคูเหรอ
สังขยา
เราก็ทำถังขยะไงแต่แค่ว่ามันไม่ไม่ไม่เป็นทรงที่ว่านั่นเองแต่ว่ารสชาติอะไรเป๊ะหมดแล้ว
ตัวมัน มันไม่เซ็ตตัวเอ้ยรสชาติได้กลิ่นได้
อร่อย
กินได้อะไรได้รสได้หมดเลย
อืม
หวานชื่นใจดีนะ
อืมไหนกินในถ้วยนี้อ๋อในถ้วยมันเป็น
อ ร่อย
ในถ้วยเป็นตัวกว่า
ในถ้วยมันเป็นตัวใช่
อันนี้มันไปปนน้ำฟักทองมันออกมาด้วยไง
อืม หวานฉ่ำ
ใช่ อืม
น้ำฟักทองออกมาด้วย
ๆอร่อยไปลองทำกินกันดูนะครับแต่สูตรทำให้มันแข็งตัวเนี่ยพี่ก็ไม่รู้หรอกว่าทำยังไง
ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Hwanjeab Channel ด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้พี่เจี๊ยบด้วยจะได้ศึกษาค้นคว้าทำอาหารดีๆออกมาแบบนี้อีก
แล้ว แล้วใครมีสูตรทำให้มันเป็นตัวแข็งๆอ่ะคอมเมนต์มา
ใช่คอมเมนต์มาบอก
แม่ทำยังแข็งเป๊กไง
แต่ตอนที่ไปทำกับอานะแข่งนะ
เออ
แม่แม่แม่ทำเจ๊
เออก็เลยงงว่า
แม่ลีทำแข็ง
แม่ลีทำแข็ง
ทำไมเจี๊ยบทำไม่แข็งเหลวเปลวเลย
รอบหน้าต้องเอามาสูตรแม่ลีแล้วแหละ
เออให้คนช่วยคอมเมนต์มาเพื่อพิสูจน์
ใช่ อี พี นี้ก็บ๊ายบายขอบคุณลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย